ถนนเลียบ ทางรถไฟจากเชียงใหม่ลำพูนนะครับ ก็ยังมี สองช่วงที่ยังขาดตอนนะครับ ก็คือช่วงจากแยกหนองง่า มา อำเภอสารภีบริเวณบ้านไหนตำบล บ้านป่าแหนระยะทาง 9 กิโล 9 กิโลกว่านะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ จากแยกมหิดลช่วงโรงเรียนมงฟอร์ตจนถึงสถานีรถไฟประมาณ 1.9 กิโลรวมทั้งหมดประมาณ 12 กิโล ซึ่งขาดช่วงนะครับทำให้การสัญจร เชียงใหม่ลำพูนนะครับ เป็นไปด้วยความยากลำบาก ผมก็เลยได้ประสานงานกับทางกรมโยธาธิการ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการสร้างถนนซึ่งสมัยตั้งแต่ปี 2547 นะครับ เป็น ดำริของท่าน ทักษิณชินวัตรสมัยที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีสร้างแต่สร้างยังไม่เสร็จ ก็ได้ประสานทางกรมโยธาธิการขอให้ทางกรมโยธาธิการ มาดำเนินการออกแบบเพื่อสร้างถนนตรงนี้แล้วก็ในขณะนี้ก็ได้ประสานทางการทางรถไฟเพื่อจะขออนุญาตนะครับ ในการสร้างถนนที่สองช่วงที่ขาด และตอนนี้ก็ได้ประสานงานกันเรียบร้อยแล้วทางวันนี้ก็ได้เชิญทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุรพงษ์ปิยะโชติ ซึ่งท่านเป็นผู้ดูแลนะครับทางรถไฟก็ประสานทางการรถไฟมาทั้งฝ่ายอนัตสัญญาทุกฝ่ายนะครับ มาแล้วตอนนี้เนี่ยกรมโยธาได้ดำเนินการสำรวจออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอต่อทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเสนอลงนามในการที่จะของบกลางจากทางท่าน เศรษฐาทวีสินนะครับ ในการที่ จะขอใช้งบกลางเพราะว่าเป็นกรณีที่เป็นการเร่งด่วนและเป็นการฉุกเฉินและก็จำเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเบื้องต้นผมได้เรียนทางท่านนายกเศรษฐาท่านก็เห็นชอบในหลักการนะครับวันนี้คือจะเป็นเรื่องที่ว่า พาท่านรัฐมนตรีมาดู จุดที่สองครับแล้วเดี๋ยวสักครู่ก็จะไปดูที่สวนรถไฟในการที่อบจจะขอเข้าไปดูแล ในสวนสาธารณะรถไฟอีกจุด
ทางนี้จะเป็นทางขนาดเป็นสองช่องทาง
ครับ เป็นในสองทางรถสวนกันครับตรงนี้ประมาณ 1.9 กิโล ซึ่งจะเป็นการแก้ไขปัญหาจราจรของเชียงใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นการเร่งด่วนแล้วก็ช่วงนึงก็คือช่วงแยกหนองง่า ฝั่งโน้นนะครับคือถ้าเกิดจะถนนจะ วิ่งได้เท่ากับเป็น4 เลนนะครับด้านโน้นก็วิ่งสองทางและด้านนี้วิ่งสองทางจะเป็นประโยชน์สำหรับ เชียงใหม่ลำพูนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นการแก้ไขปัญหาจราจรได้
แบบ
ครับ
จะใช้งบกลางประมาณเท่าไหร่
เท่าที่ทราบก็ประมาณ200 กว่าล้าน
ครับ
ครับ
หมายถึงรวม
ในหน้าที่ เป็นนายกอบจนะครับท้องถิ่นจากพรรคเพื่อไทยเราประสานทางรัฐบาลครับทางรัฐบาลเขาก็ยินดีในการที่จะแก้ไขปัญหาในส่วนนี้
ครับหมายถึงเลือกถนนก่อน
ในช่วงที่ขาดก่อนช่วงที่ขาดก่อนครับช่วงที่ขาดประมาณ12
ครับ
กิโลตรงนี้ก่อน
ครับ ครับ
ครับ เรียบร้อยแล้วแล้วรอทางการรถไฟก็ พร้อมที่จะอนุญาต
ครับ
คือจะขอ งบกลางก็ประมาณ เดือนกรกฎาคมนะครับที่จะขอทางท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ คิดว่าจะเริ่มต้นก่อสร้างภายในปีนี้ทันไหมครับ
ปีนี้คาดว่าปีนี้ครับคืองบกลางนี่คือจะต้องทำภายใน1
คือของงบกลางรัฐบาล
ปีคือมีจำเป็นเร่งด่วนครับ
ครับ
คือนี่คือเร็วนะครับสามารถทำได้เร็วครับ
ครับ ครับ
เพราะวันนี้แบบทางกรมโยธาธิการท่านสายชนท่านเป็นคนออกแบบเป็นหลัก
ครับ
งั้น
ครับ
ของทางโยธา
ถนนเส้นนี้นะเป็นถนนหลวงเขาหลอน กรมโยธาเคยมาออกแบบไว้เนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วมีอยู่8ตอนแต่10 ปีที่แล้วเนี่ยเราก่อสร้างได้แค่6 ตอนเหลือตอนที่7กับตอนที่8ตอนที่7เนี่ยระยะทางประมาณ9 โลเศษตอนที่8ประมาณเกือบ2 โล นะครับมันก็เป็น2ช่วงที่ขาด หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไป พอประมาณเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยทางราษฎรก็เห็นว่าถนนเนี่ยมีความเจริญแทนที่มันจะต้องสลับไปสลับมาก็ไปของงบ ผ่านมาที่จังหวัดอบจก็ส่งให้กรมโยธา ที่เคยเป็นต้นแบบ
จะเป็นทางอะไรคะทาง
อะไรนะ
เอสฟัสเหรอ
ครับ
เป็นเหมือนเดิมเนี่ยครับเป็นแอสฟัลต์เลยครับ
ครับ เอาท่านรัฐมนตรีสุรพงษ์ปิยโชติครับ ร่วมมือได้ครับ
ปากคำ
แต่เรือมาอยู่ฝั่ง ถ้าเราใช้ เนี่ยเดินข้ามมา แล้วด่านจังหวัด 4 พันล้าน เดี๋ยวเขาข้ามไปโน่นก่อนเพราะเดิมทีเป็นสวนสาธารณะนะครับ อยู่ในการดูแลของรถไฟแล้วมีการล้างไปประมาณ10 ปีนะครับแล้วทางชาวบ้านก็อยากจะให้ทางอบจ.ประสานงานในการที่ว่าจะเข้ามาดูแลนะครับ มาดูแลในพื้นที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้กราบเรียนท่านนายกนะครับกราบเรียนท่านรัฐมนตรีครับคือมันจะมีสองส่วนนะครับ คือส่วนนี้ส่วนด้านนอกครับที่ด้านนอกที่ว่า ส่วนนี้เป็นสวนสาธารณะครับ ที่สมัยท่าน นายกสมศรีเนี่ยเคยมอบงบประมาณให้มาทำก่อนนะครับ แต่ประมาณปี57ปรากฏว่ามีการทางรถไฟก็เรียกคืนก็มีการล้างไปจนกระทั่งพื้นที่ของคนไร้บ้านแล้วมีการงัดทั้งสายไฟทั้งอะไรต่างๆครับก็ หมดสัญญาแล้วครับ หมดสัญญาเนี่ยครับ แล้วก็ทีนี้โครงการที่ทางอบจ.
ถอยให้เข้าถ่าย
ตรงนี้เป็น ที่ร่างโครงการเฉยๆครับคือถ้าจะทำเป็นลักษณะที่ว่าเป็นปลูกหญ้าตอนนี้คือปลูกปอเทืองไว้นะครับด้านโน้นนะครับ ก็ปลูกด้วยสลับปอเทืองไว้อันนี้คือเขียนไว้เฉยๆครับก็แล้วแต่ทางรถไฟนะครับที่คุยทางท่านผอนะครับว่า ยินดีที่จะให้ทางอบจเข้ามาดูแลบริเวณสวนทั้งหมดนะครับแต่ข้างนอกก็เว้นไว้นะครับก็ ทาง ครับครับ
อนาคตมีสถานีรถไฟความเร็วสูง แล้วที่นี่อนาคตมี มี 30% เป็นพื้นที่สาธารณะซึ่ง
จอยเข้ามาทำเลยมองไม่เห็นข้างในนะฮะเราทำ
ความเป็นไปได้ของโครงการใช่ไหมครับวันนี้ก็ถือว่าไม่มีอุปสรรคอะไรรถไฟนะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่จะได้มาใช้ พื้นที่ โซนสาธารณะนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือท่านนายกนะครับเป็นคนดำเนินการต่อในเรื่องของการปรับปรุง ที่รถไฟอนุญาตให้ใช้พื้นที่นะครับ ก็มีอยู่2โครงการก็คือ1โครงการทำถนน เลียบทางรถไฟใช่ไหมครับ เชียงใหม่ลำพูนนะครับอีกด้านหนึ่งซึ่งก็จะช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรฝั่ง เขาเรียกฝั่งตรงข้ามกับบางกะปินะครับ ฝั่งวัชรถตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปรับปรุงสวนสาธารณะนะครับให้เป็นพื้นที่ สาธารณะของจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ฝากท่านนายกนะครับเอา ให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ประทับใจนะครับ ก็ฝากรถไฟด้วยนะครับ ให้ความร่วมมือทางอบจ.นะครับ ทางองค์การจังหวัดในการเรื่องของเอกสารเรื่องของการอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ อยากให้เสร็จไวๆท่านนายกครับ
จบแล้วพี่
เป็น
จบแล้วใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับจบแล้วครับ
จบท่านรัฐมนตรี
ก็คือทำได้เลย
ครับ
ทำได้เลยครับ
ทำได้เลยใช่ไหม
ครับ
คือขั้นตอนจะมีการเซ็น MOU ระหว่างรถไฟกับทางอบจ.เชียงใหม่ครับ
ครับ ให้เข้ามาเป็นพื้นที่
คือตอนนี้คือทางท่านรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับ ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
ครับ ก็
เรื่องงบประมาณเป็นไงบ้างครับที่อาจจะไป200กว่าล้านในการทำถนนส่วนแรกก่อนกับส่วนรถไฟต้องแยกเป็นสองส่วนยังไงครับท่านครับ
คือ หนึ่งรถไฟเป็นที่อนุญาตนะครับสองเนี่ยถนนก็ออกแบบโดยโยธาธิการและผังเมืองนะครับที่มาของงบประมาณเดี๋ยวก็ว่ากันตามแผนงานครับว่าอันนี้ส่วนไหนใครทำนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้รถไฟมาอยู่ในส่วนของการอนุญาตให้ใช้พื้นที่นะครับในการปรับปรุง
มีระยะเวลาอนุญาตไหมคะ
กรอบเวลาทำงานนะครับ
ก็เวลา
กรอบเวลาการ
ก็ตามกฎหมายรถไฟครับ
ประมาณกี่ปี
จำปีไม่ได้ แต่ว่ามันมีระเบียบของมันอยู่
ครับแต่เราจะเร่งขึ้นใช่ไหมครับอันนี้
เร็วขึ้นครับเพราะต่อไปโซนนี้อีกหน่อยก็เป็นจะมีรถไฟทางคู่เข้ามานะครับ
ครับ
มีรถไฟความเร็วสูงเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่จะเจริญขึ้น
ครับ
อย่างก็จะเป็นฮับขนส่งต่อไปบขส.ก็ต้องมาฟีดคนเข้าตรง สถานีรถไฟคนเดินทางก็จะเพิ่มขึ้น มีโปรเจกต์รถไฟใต้ดินครับ รถไฟใต้ดินโซนในบริเวณเมืองที่ไม่มีพื้นที่ผิวจราจรก็จะลงใต้ดิน นะครับ เป็นวงแหวนชั้นในนะครับพอเลยชั้นในไปออกมาเป็นชั้นนอกก็จะเป็น ออกจากใต้ดินขึ้นมาวิ่งบนดิน นะครับ แต่เป็นระบบรถรางนะครับ
อ่า
ไลเร็ว 10 นาทีทุกๆ5 นาทีแล้วแต่ครับช่วงหนาแน่นไม่หนาแน่นครับปรับได้
หมายถึงว่าโซนในเขตเมืองเก่าหรือเปล่าครับที่ท่านพูดถึง
เมืองเก่าครับ
ครับ
ปลายปี 67 น่าจะเริ่ม ดำเนินการได้บางส่วนนะครับ มีเป็น3เฟส สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ
ครับ
ก็ได้มีการก่อสร้างนะครับเทอร์มินอลผู้โดยสารใหม่ ก็เสร็จอีก3 ปี แต่ระหว่างนี้เมื่อวานก็ประชุมกันแล้วนะครับ ก็ให้ใช้ area ของ พื้นที่วิทยุการบินนะครับ ในการรองรับผู้โดยสารนะครับ เพื่อลด ความหนาแน่นนะครับ ในช่วงที่มัน prime time นะครับ ใช้เยอะๆจะไม่มีที่นั่งก็เมื่อวานก็ผู้ว่าการท่าครับ ก็ได้มาประชุมร่วมกับวิทยุการบินนะครับแต่ผมเป็นประธาน ก็ได้ให้นโยบายไปว่าให้ ลิงก์กันนะครับ แล้วก็ช่วยให้การระบายผู้โดยสาร ในช่วง prime time ให้ลดความหนาแน่นลงโดยใช้พื้นที่ของวิทยุการบิน แล้วก็อบจ.ก็เข้าไปร่วมประชุมด้วย